การทดสอบการระเบิดยานก่อแบบ 4, 4. สวัสดีครับผมนาวาโทนัตพัฒน์คุ้มปรีดีตำแหน่งปัจจุบันคือรักษาการผู้อนนวยการศูนย์ทดสอบมาตรฐานอุตสาหกรรมความมั่นคงสถาบันเทคโนโลยี้องกาันระเทศครับสำหรับวันนี้นะครับทำการทดสอบ การระเบิดยานเกราะแบบ4คูณมี4ีล้อแล้วก็ขับเคลื่อน,นั้ง4ล้อครับเป็นการระเบิดเรียกว่าระดับ2 B และ 3A การระเบิดระดับ 2B เนี่ยคือการระเบิดใต้ท้องยานเกราะแบบตรงๆโดยใช้ท NT เนี่ยขนาด6กิโลกรัมครับและในระดับ 3A นะครับจะระเบิดที่ตรงบริเวณล,ล้อหน้าสําหรับระเบิดที่ใช้เนี่ยจะเป็นระเบิดที t นีขนาด8กิโลกรัมครับสำหรับการทดสอบในครั้งนี้นะครับสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศส่งเสริมและสนับสนุนภาคเอกชนในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่ได้ ผลิตรถยนเกราอแล้วต้องการดูว่าขีดความสามารถของรถยานเกราะเป็นไปตามมาตรฐานสากลในระดับโลกหรือเปล่าสําหรับการทดสอบในครั้งนี้นะครับนำผลที่ได้รับเนี่ยไปประกอบการขายอย่างต่างประเทศนั่นแสดงว่าการทดสอบของเราต้องเป็นมาตรฐานประกาศนียบัตใบเซอร์งานของเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับศูนย์ทดสอบของเราเนี่ยได้รับรองมาตรฐาน ISO 17020ศูนย์ทดสอบเนี่ยมีความสามารถในการที่เป็นหน่วยตรวจ inspection body ตลอดจนเราได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 17025เราเป็นแบบ ทดสอบที่ได้มาตรฐานระดับสากลครับ อุตสาหกรรมป้องกันประเทศมา15ปีนะครับธุรกิจในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศคือเศรษฐกิจใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศมาก่อนครับอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะไปได้ด้วยดีก็ต่อเมื่อมีการทางานร่วมกันระหว่างภาครัฐร่วมเอกชนและสุดท้ายคือการร่วมสถาบันการศึกษาผมอยาก็น c o u r a g ให้คนไทยครับหันมามองในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศมากขึ้นเพราะอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเป็นอุตสาหกรรมที่ต้องการเทคโนโลยีที่สูงมีว a ลูแอดเดที่สูงอยากให้บุคลากรใหม่ๆทํางานในลักษณะนี้งานที่สามารถสร้างวัลูและสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยได้ในอนาคตครับและส มันจะกลับมาในรูปของความมั่นคงและเศรษฐกิจของประเทศเราด้วยเราอยู่ข้างหน้ากับบูธของเอทิลครับผมขึ้นมา ทีนี้บูตเอทิวเนี่ยเขาเป็นใครแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงวันนี้ผมอยู่กับตัวแทนของบริษัทเอทิวเหมือนกันครับอ่าคุณโน้ตเราเปิดได้ตามตัวเองนิดนึงครับผมครับสวัสดีครับผมปียพงศ์ปานหยวกนะครับหรือโน้ตนะครับตอนนี้เป็นอ่บอร์ดบริหารของทางบริษัทแอโร่เทคโนโลยีอินดัสทรีครับหรือเรียกสั้นๆง่ายๆว่าเอทิวนะครับพวกเราก็จะเรียกกันติดปากว่าเอทิวเอทิวนะเพราะมันก็สะดวกดีขึ้นมาทีนี้วันอย่างเราเริ่มต้นกันมายังไงครับเดี๋ยวคุณโน้ตพอจะเล่าได้ไหมอ่าอันนี้ต้องเท จนถึงปี2562นะครับซึ่งทางบริษัทเรานะครับก็ได้มีความร่วมมือกับทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับเป็นการร่วมมือนะครับในการถ่ายทอดองค์ความรู้การวิจัยนะครับเกี่ยวกับอากาศยานอายุเอวีไร้คนขับใช่ครับในการถ่ายทอดการออกแบบนะครับทางด้านอากาศยานไร้คนขับนะครับซึ่งช่วงนั้นในปี62นี้ถ้าเกิดสังเกตจำกันได้คือปี62คือพหลบรื่้งเปลี่ยนใหม่ๆเลยใช่เป็นมาอย่างสตรอเลยนี่ก็คือเราก็ปั้นกันมาตั้งแต่ตอนนั้นใช่คร เทคโนโลยีเรียบร้อยนะครับทางนักวิจัยสทปอเองเนี่ย ก็ได้ผลิตแล้วก็สร้างตัวอากาศยานไร้คนขับนะครับซึ่งก็คือโมเดล DP 20ขึ้นมาครับให้ตัว DP 2 0ก็คือตัวกลางด้านหลังสุดตัวใหญ่ๆได้เลยครับใช่ครับก็คือลำกลางนี้นะครับก็ได้ทําการผลิตเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ทําการทดสอบเบื้องต้นในด้านสมรรถนะที่สําคัญนะครับให้กับทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศแล้วก็ทางกองทัพบกได้ชมไปในขั้นต้นเรียบร้อยแล้วครับครับผมซึ่งมีการบินก็บินทดสอบจริงบินทําภารกิจจริงบินดินในพื้นที่จริงหลายอย่างขึ้นมาเลยซึ่งมาแต่ที่ได้ d 20x เนี่ยตัวนั้นเราสังเกตมันตัวมันใหญ่ๆทีนี้ผมเอาไววันนี้เราเป็นงานดีเฟนซ์2023มันดูจากโรดัก์ใหม่ล่าสุดของเราก่อนดีกว่าเพราะมันเพิ่งพจะออกตัวงานนี้วันเห็นวันแรกนี้มีรัฐรมวกรหกเพิ่งมาเปิดเปไก็ให้เกียรตินะครับเพราะว่านโยบายของรัฐมนตรีในปัจจุบันนะครับก็ได้สนับสนุนนะครับสินค้าที่เป็นของไทยนะครับสำหรับ dp18a นะครับก็ถือว่าเป็นโมเดลใหม่ของโลกนี้นะครับเป็นลำแรกที่หางจะเป็นลักษณะตัว x นะครับ x tail แผงสังเกตแผ่นหางด้านหลังปกติบางทีมัเป็นแผ่นหางเรียบใช่ไหมฮะใช่ครับเป็นรุ่นเก่าๆเป็นหางเรียบถ้าเกิดดูจาก e P 16ตัวเก่าเดียยังใช้ทรงแผ่นหางเรียบอยู่ตัวนั้นจะเรียกเป็นทวินบูมนะครับซึ่งเป็นรุ่นเก่านะครับแล้วก็เราได้พัฒนามาเป็นวีเทลนะครับก็คือตัว D P 20นะครับแล้วก็ในปัจจุบันนะครับก็จะเป็นเอ็กเซลนะครับ แล้วเห็นตรงนี้ขึ้นมาเราเห็นมีป้องอัพเนี่ยขนาดก็ใหญ่พอสมควรเลยปีกนี่ก็เอาเรื่องมันเก้าเมตรนะครับปีกเก้าเมตรครับมีสแปนเก้าเมตรลำตัวยาวอ่าสี่เมตรนะครับตัวนี้จะบินได้ไกลหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับก็บินได้ร้อยห้าสิบกิโลเมตรก็บินได้นานคือมันลอยอยู่ไอวีที่กันขนาดกลางขึ้นไปเลยล่ะใช่ครับแล้วก็อ่าสามารถบรรทุกอ่าลูกจรวดได้สี่ลูกนะครับตัวนี้ระยะปฏิบัติการอ่าเอ็นโดรันส์อยู่ที่สิบสองชั่วโมงใช่ครับแต่ถ้า full load ด้วยตัวลูกลกจรวดนะครับที่4ลูกก็จะได้6ชั่วโมงอ๋อก,ก็ลดลง <6 S 1> นะคือแบ,บกของเยอะใช่แบกของหนักขึ้นนะคะึ้นมาถ้าเกิบินตัวเปล่าก็บินนาน,นใช่ครับ12ชั่วโมงแล้วแต่ภารากิจถ้าบินตรวจใช้ใช้ก็ไม่ต้องติดอาวุธก็บิน<ช>ยาวไปตัวนี้สามารถใช้ในการลาดตระเวน ได้นะครับพาอบินต่อเนื่องได้ถึง12ชั่วโมงนะครับ12ชั่วโมงนี้ก็ครึงวันเต็มเ็มเลยนะใช่ครับแล้วก็ภารกิจนอกเหนือจากภารกิจทางทหารแล้วนะครับก็สามารถที่จะใช้ในส่วนของการลาดตระเวนดูพื้นที่นะครับดูไฟป่าดูน้ําท่วมภัยพิบัติต่างๆนะครับมีกล้อง E O R นี่เห็นเป็นโดมอยู่ข้างหน้าเลยขึ้นมาปฏิบัติงานได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนอีกด้วยนะครับเห็นเรามีตัวลูกลูกเหมือนอาวุธน้ำวิถีอยู่ข้างล่างเนี่ยฮะเห็นมาเป็นตัวจําลองขึ้นมาเนี่ย ใช่ครับตัวนี้เป็นตัวระเบิดแบบนําวิถีระเบิดนําวิถีครับซึ่งเราได้ทําการทดสอบไปเมื่อต้นปีนะครับที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับอ๋อโอเคคือทดสอบทิ้งทดสอบยิงใช่ครับว่านวิถีด้วยแสงเลเซอร์นะครับแล้วก็เลเซอร์ชี้เป้าใช่ครับแล้วระเบิดก็รอดลงที่นั่นลงที่ลงที่ตําแหน่งที่กําหนดไว้100%เปอร์เซ็นต์ครับโอเคก็ถือว่าก็ถือว่าเหมือนกับพรูปใหเห็นนะครับผมได้ทีนี้ก็ที่คือที่เหมือนกับเป็นตัวไซส์กลางขึ้นมาทีนี้ไหนๆเรามาอุตส่าห์ไหนมาถึงบูธที้้แลววอดูตัใหญ่่ไ เชิญเลยครับเ<ต>ชิญเลยครับอย่างไรเราจะเห็นตัวใหญ่เพราะว่าตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหปีกตัวอย่างใหญ่ฟูลโหลดเต็มที่เหมือนก็เป็นความภาคภาคูมิใจอันนึงที่แบบเราพยายามปลุกปันกันมาก็เป็นหลายๆปีเลยนะผมเทาเท่าี่ผมจําได้ตัวตัวนี้กว่าจะเรียบร้อยเนี่ยใช้เวลาประมาณสามปีนะครับส <3 S 1> ปีครับ<ป>ตอนนี้<ป>นก็เ,เสร็จจำนวน2องลำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สองลำนี้ก็คือแบบเราทําขึ้นมาคือเราก็ไปเป็นวิศวกรร่วมกันทําร่วมกันสร้างแล้วก็ไปบิ้วกันมันขึ้นมาตัวนี้อย่างที่เคยเรียนวอทีที่แล้วนะครับเป็นการออกแบบของนักวิจัยของไทยเรานะครับในการเป็นตัวหางเป็นรูปตัว Vsha เช็คทำให้การเคลื่อนที่ปรนยากาศเนี่ยมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการส่งกําลังบำรุงในการซ่อมเนี่ยก็จะง่ายกว่าเดิมเพราะว่าเราดีไซน์จากในประเทศไทยเราเราก็มองว่าเฮ้ยอุปกรณ์ไหนที่มันจะหาได้ทําอะไรได้ขึ้นมามันก็ เรียกว่าลดภารการส่งกำลังบำรุงโดยบักส่วนแล้วกันใช่ครับแล้วก็ลดการนำเข้าในอนาคตนะครับเพราะว่าทางเอทิวเองเนี่ยเรามีโรงงานผลิตนะครับซึ่งเราก็จะ,ะประกอบรวมในประเทศนะครับอันนี้คือผลผลิตจากงานวิจัยนะครับแล้วก็นำมาสู่ในเรื่องของการร่วมทุนนะครับเพื่อ นำไปสู่ในเชิงพาณิชย์นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตอบสนองนโยบายของรัฐบาลนะครับในเรื่องของการลงทุนก็ดีหรือว่าการสนับสนุนทางด้านเทคโนโลยีก็ดีนะครับก็มันก็เป็นการพึ่งพาตัวเองคือเราเริ่มทำยูวีตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันก็คงจะยากแต่นั้นหมายวามว่าเราก็พยายามบูรณาการจากคนเจ้าของเทคโนโลยีหลายๆอย่างใช่ครับอันนี้ก็คือทางเทคนิคก็จะเรียกว่าจัม start นะครับเราไม่มีเวลาที่จะมาเริ่มต้นตั้งแต่เริ่มนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้เทคโนโลยีต่างประเทศแล้วก็มาถ่ายทอดลงความรู้ให้กับคนไทยนะครับแล้วก็พัฒนาต่อยอดนะครับโดยอย่างในโครงการนี้ก็คือการออกแบบแผนหางใหม่นะครับอย่าง DP 20 A 2 0ตัวนี้ขึ้นมาดูสเปคดูจากอะไรครับมนขนาดมันใหญ่กว่าอีกลำหนึ่งค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยจริงไหมฮะครับตัวนี้มีระยะการบินได้ประมาณ200กิโลนะครับที่เราบินเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ชั่วโมงบินในการปฏิบัติงานอยู่ที่24ชั่วโมง อ๋อคือบินอันนี้เหมือนบินค้างฟ้าครับบินข้างฟ้าครับทั้งวันทั้งคืนฮะเพราะว่าตอนที่เราทดสอบเนี่ยได้15ชั่วโมงแล้วแต่ว่าต้องล่อนลงเกาอยใช่เพราะว่ามีการฝึกคอบ้าโกที่ลบบุรีครับอ๋ออันนั้นคืออันนั้นคือหยุดภารกิจด้วยตัวเองไม่ได้ไปกิจอะไรอ่ะ่ิบห้าชั่วโมงนะครับในวันนั้นนะครับอ๋อก็สิบห้ชั่วโมงก็คือบินแต่จริงๆก็ยังบินได้อยู่บินได้อยู่ครับจริงๆถ้าเกิดสมมติบินลอยตัวริ่งหรือบินวนอยู่ได้เรื่อยๆขึ้นมาตัวโมงใใใชชช่่่คคครรรััับบบ โอเค okay. อันนี้ก็เป็นกล้องส่วใหญ่ตัวนี้ลำนี้คือถ้าอันนี้ปีก9เมตรอันนี้ก็ปีกก็ใหญ่กว่ากันเยอะเลยครับผมน่าจะ15-16เมตรได้ั้งเนี่ยใช่ครับ,รบใช่ครับเห็นมีลูกจรวดติดอยู่ด้วยแต่เป็นจรวดคนละรุ่นอันนี้เหมือนจะมโชว์มาอยู่อ่าครับอันนี้ก็จะเป็นจรวดที่เราผลิตประกอบรวมร่วม,วมกับทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศนะครับซึ่งเราก็ใช้ฟาซิลิตี้แล้วก็นักวิจัยของทางสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่นครสวรรค์ นครับนอกจากในนั้นคือเรามีฟอซิลิตี้อยู่นะเดินมาแล้วว่ามันก็ทําได้ปลอดภัยกว่าดีกว่าจะไปสร้างโรงงานวัตถุดะเบิดแย่ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็สามารถประหยัดงบประมาณของทางภาครัฐแล้วก็ใช้สิ่งของที่เรามีอยู่แล้วให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดนะครับแล้วก็นอกจากมาประกอบแล้วเนี่ยก็ได้รับถ่ายทอดองค์ความรู้จาก ผู้เชี่ยวชาญในการประกอบการผลิตแล้วก็การทดสอบนะครับโดยมีเครื่องมือพิเศษของบริษัทครับคือจริงมันก็ต้องเข้าใจอย่างๆเหมือนกันคือบางอย่างเนี่ยบางคนว่าผลิตเองตั้งแต่ต้นจนจบได้ไหมอย่างที่ว่าคือเราก็ต้องจําสตาร์ทอีกอย่างถ้าเรายังประกอบได้ไม่ชัดเจนไม่มีมาตรฐานพอเนี่ยการผลิตทุกอย่างขึ้นมามันก็ยิ่งมีความเสี่ยงใช่ครับแบริกัสามานเริ่มตจากตรงนี้ได้ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมคิดว่านันแบบ เหมือนเคยออกงานหลายครั้งเหมือนกันนะครับตรงนี้แหละฮะที่ไปทดสอบในการปล่อยอะระเบิดแบบนำวิถีที่<อ>จังหวัดลบบุรีนะที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่นะครับอ๋อที่ศูนย์การทหารปืนใหญ่ครับ,รบก็เหมือนกับบอกว่าจริงๆอ่ะคือเรื่องอาวุธกับเรื่องแพลตฟอร์มเนี่ยมันคือิีมันแยกกันเพราะอาวุธมันใช้ร่วมกันได้แพลตฟอร์มก็แยกกันได้อย่างตอนนั้นที่เกิด DP20 หรือ DP18 ตอนนั้นยังไม่มาแต่เราอยากทดสอบอาวุธระเบิดหรือจรวดแล้วก็ใช้ตัวนี้ก่อนก็ได้ัได้ครบใช่ครับ ดีพีสิบหกนี่ตัวไหนถ้าเกิดเปรียบเทียบเนี่ยดีพียี่สิบอาจจะยังไม่นับเพราะว่าเราเพิ่งสร้างใหม่แต่ถ้าเกิดถูกพูดในตลาดต่างประเทศเนี่ยเราก็เห็นส่งคล้ายๆอันนี้อยู่เหมือนกันเหมือนใช่ครับใช่ครับตัวนี้ก็คล้ายๆกับทางทีบีทูนะครับของของตุรกีใช่ครับใช่ครับเป็นเรื่องของสเปคขึ้นมาเหมือนกันถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดเปรียบเทียบอย่างสามลำเนี่ย สเปคลำไหนสูงสุดครับผมต้องเป็น d p 20นะครับ <im it> ใหญ่สุดใช่ครับเพราะว่า d p 20เนี่ยนอกจากจะบินไลน์ออฟไซด์ได้200กิโลเมตรแล้วเนี่ยเรามีโครงการในอนาคตที่จะขยายพิสัยการบินให้ถึง2,000กิโลนะครับโดยเท่าเลยนะครับใช่ครับเพราะว่าสามารถที่จะบังคับได้ด้วยชัดคอมออขยายก็คืออ๋อโอเคเราเคยรู้กาเรื่องระบบสื่อสารผ่านดาวเทียมเข้ามาด้วยใช่ไหมครับคือเราอาจจะไม่ได้บินถึงระยะ2,000แต่เพียงแต่ว่าต้องตอกย้ำในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ขีดความสามารถ อากาศยานและคนขับของไทยเรานะครับคือถ้าสมมติมองว่ามันบินได้25 20ิชั่วโมงแล้วก็ระยะสื่อสารเหมือนดาวเทียมมันก็เหมือนไม่จํากัดอย่างนี้ดังนั้นหมายความว่าบินจากเชียงใหม่ลงไปสุไหงโกลกก็็ย่างเฉยเฉยสบายสบายเลยเลราก็สามากที่จะทําได้ครับครับแล้นั้นก็หมายความว่าจริงๆมันคือเป็นตัวที่แบบบินลอยตัวลิงบินทาน์เฟอร์ถ้าอย่างนี้ภารกิจพวกการสํารวจต่างเนี่ย อย่างของมุดภารกิจอย่างของทลอที่ใช้ UAV ในการสตารได้เหมือนกันใช่ไหมทำได้เหมือนกันครับเพราะตัวนี้จะทนแรงลมที่เลเวล5เลยระดับ5เลเวลไฟที่แรงมากเลยแรงมากครับผมแรงมากแสดงว่าต้องบินสู้ลมได้ระดับหนึ่งใช่ครับใช่ครับต้องทำความเร็วก็ต้องได้เหมือนกันด้วยอย่างอันนี้คือสังเกตว่าเราตัวเราเนี่ยเอทิลเนี่ยผมไม่เห็น UAV เล็กๆเลย ไอ้พวกตัวลำเล็กๆเราไม่ได้ทำเราไม่ได้สนใจเลยใช่ไหมครับคือครับคือคือที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานนะครับกับทางของทบกในการส่ง U L V เป็น vital นะครับ V T O L ครับคือลงแนวดิ่งเป็น u A v ปรับการยิงปืนใหญ่นะครับครบใช่ครันใช่แต่ว่าก็อาจจะยัง ไม่ผ่านการคัดเลือกของทางกองทัพนะครับอาจจะมีบางจุดดูละพินิทของกองทัพเขาใช่ฮะอาจจะมีบางจุดที่เราจะต้องปรับนิดนึงเพียงแต่ว่าเราก็ยังรู้สึกดีใจที่คุณลักษณะทั่วไปที่เป็นคุณลักษณะหลักเนี่ยเราสามารถที่จะทําผ่านได้หมดใช่ครับคืออย่างน้อยคือแบบว่าโอเคยังไม่เลือกแต่ว่าอย่างน้อยคืออยู่บนเวทีและใช่ครับแล้วก็ได้ข้อแนะนําครับติชมมาเราก็จะนําไปปรับ นะคได้ครับผมทางโปรดักตของเราในอนาคตอันนี้คือตัวอย่างภาพไอตัวสเปคกับ DP 2 0 a นั่นเลยใช่ไหมครับเนี่ยใช่ครับครับโอเคเนี่ยปีก13.4เมตรขึ้นมา1 0เกือบเกือบ14เมตรขึ้นมาคความเร็ว180กิโลก็ไม่แม็กซิมัม250ก็ไม่น้อยนะครับผมใช่แล้วนะก็เกิดเทียบ u a v ผมดูในงานหลายๆอันเนี่ยสเปคคือก็ก็ไม่ได้เป็นรองใครเลยล่ะครับผมครับผมถ้าอย่างเงี้ยมีความเพโลดขึ้นมาเพโลดของขึ้นมารวมกันรวมมิสไซล ปีกฝั่งละ4นัด8นัดก็อำนาจการโจมตีก็สูงอยู่ไม่ได้ล้มใช่ครับใช่มาได้ทีนี้ถ้าเกิดเป็นตัวโปรดักต์เนี้ยงั้นสมมติขอบเลยแล้วอยากจะถามถึงอนาคตอีกสั้นๆอีกนิดหนึ่งว่าแล้วใน next step ของ A อทิเนี่ยเรามีแพลนเรามองตลาดตรงไหนอะไรเป็นพิเศษไหมหรือ UAW ตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับนอกจากจะมุ่งเน้นตลาดในประเทศแล้วนะครับเอทิเองเนี่ยก็ได้ขอ B O I B O I เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีความพร้อมที่จะส่งออกไปที่ตลาดต่างประเทศ นะครับตอนนี้ก็มีรายการผลิตนะครับแล้วก็เตรียมที่จะหาลูกค้าที่มีความสนใจนะครับซึ่งตอนนี้ตลาดต่างประเทศใช่ครับใช่ครับก็อาจจะต้องมุ่งหวังในเรื่องของการสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยนะครับว่าเราเองก็มีเทคโนโลยีแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่มีความพร้อมนะมีความพร้อมใช่ครับถ้าเกิดอย่างนี้สมมุติเอาสงสัยว่าถ้าเป็นผ่านได้ B O I แล้วใช่ไหมครับแสดงว่าเราก็ได้สิทธิประโยชน์แล้วาั้งสาออุตสาหกรรมประเทศมันก็พอจะมีอะไรเกื้อหนุนบ้างใช่ไหมใช่ครับก็ตัวนี้ก็ต้องขอบคุณทางภาครัฐนะครับ ที่ให้โอกาสนะครับในเรื่องของการร่วมทุนนะครับโดยพระราชบัญญัตริร่วมลงทุนกับภาครัฐปี2562 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเหมือนการส่งเสริมนะครับให้อุตสาหกรรมของไทยเนี่ยได้มีการเติบโตไปอีกระดับนึงโดยเฉพาะอุตสาหกรรมป้องกันประเทศคือถ้าเกิดเทียบในต่างประเทศมันอาจจะนานแต่อุตสาหกรรมป้องกันประเทศในบ้านเราเนี่ยมันก็ยังใหม่มากมันเหมือนกับมันยังเด็กอยู่เลยอ่ะขึ้นมาดังนั้นหม่ก็ว่าการที่เราได้ B O I ได้สิทธิประโยชน์ในระดังบางอ่างขึ้นมาเนี่ยมันหมือนกับเพิ่มโอกาสในการแข่งขันขึ้นมาเพราะว่าเรากำลังจะต้องไปเผชิญคลื่นลมโลกภายนอกมาสับส่วนอีกนะครับถ้าอย่างนี้แตงต่อมีอะไรขี้ขี้จากว่า ถ้าอยากจะฝากถึงคนอื่นหรือว่านโยบายอื่นมีอะไรที่อยากจะให้เพ่งเลง็งหรือเพิ่มเติมอะไรเป็นพิเศษไหมครับครับก็เหมือนกับทางผู้ประกอบการของไทยในหลายๆท่านหลายๆบริษัทนะครับก็คือการได้รับการสนับสนุนจากทางภาครัฐ นะครับในโอกาสที่เข้าไปร่วมแข่งขันก็ดีหรือว่ามีโอกาสในเรื่องของการให้การสนับสนุนนะครับเพราะว่าในเทคโนโลยีของเราเนี่ยอาจจะยังใหม่นะครับเพราะฉะนั้นการที่จะเอาไปเปรียบเทียบกับทางต่างประเทศที่เขามีประสบการณ์มาอย่างยาวนานเนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่จจะเสียเปรียบใช่ไหมฮะแต่ทีเนี้ยถ้าเราไม่ได้รับการสนับสนุนเริ่มต้นในประเทศไทยเนี่ย การที่จะออกไปสู่ตลาดต่างประเทศเนี่ย,ย<า>เขาก็ต้องถามเราก่อนค,คุณประจาการในประเทศหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะฮนเหมือนน้ำมันหยดแรกอะเนาะใช่ใชที่จะทำให้เครื่องจักร,รของอุตสา,กาหกรรมไม่บรเดินไดใ้ใช่ครับใช่ครับตอนนี้ก็เราก็ต้องพัฒนาตัวเราให้ให้ ก้าวไปใกล้กับต่างประเทศนะครับเพียงแต่ว่าในประเทศเราเองเนี่ยก็ต้องฝากทางด้านเหล่าทัพต่างๆนะครับไ่แรลกด้วยว่าอุตสาหกรรมมันมีอยู่นะให้ให้มองพวกเรานิดนึงนะครับแล้วก็แนะนําติชมครับเราก็พร้อมที่จะพัฒนาให้ให้ของมีคุณภาพมาตรฐานตามที่องทัพต้องการอยู่แล้วครับได้ครับผมโอเคเป็นประโยชน์มากเลยครับขอบคุณครับผมทางบริษัทเอทิลด้วยเหมือนกันคขอบคุณครับ